อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ในการโซไทหล่อ Channel นะครับ รีวิวนะครับกับคุณกับแขกรับเชิญของเรานะครับ น้องไดมอนด์ของเรานะครับเฮ้ยอย่าฉีด
มีจะเล่าแล้วเว้ย
เดี๋ยวมันเปียก อย่าเปียกอย่าฉีดอย่าฉีดมอนอย่าฉีดนะ ของพี่เปียกนี่สวยนะเนี่ย
เย้
อ่ะนะครับมันก็อ่าเรามาถ่ายกันเลยอ่า
เย้บิดยากจะมัดเลยอ่ะ
นะครับ ก็แขกรับเชิญน้องไดมอนด์ เฮ้ยน้องไดมอนด์อย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวกล้องเปียกอย่าผมเป็นคนถ่ายนะครับ ถ่ายนะครับอย่าเดี๋ยวกล้องเปียกอย่าอย่า
ยากอะพี่ อยู่จังหวัดนครราชสีมาตำบลโอ้ย
เดี๋ยวค่อยบอกทีหลังก็ได้ทุก
แม่นดน้ำ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยไปถ่ายใหม่นะครับวันนี้เรามาถ่ายกันเล่นๆเฉยๆ เออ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  ก็ถ่ายอยู่เนี้ย สักสามสิบสามสองสามสามอะไรตรงนี้
เย้ไม่โดนเลย จะเลินโดนแต่เสาไฟ เฮ้ยทำไมใช้ยากจังวะไอ้บ้าเนี่ย
ก็ต้องสูบให้มันดีๆดีครับ
โอ้ยเดี๋ยวคลิปหน้าบอกเดี๋ยวเอา channel มาบอกจ้ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าคุณไดมอนด์เขาจะมาเปิดเผย channel นะครับให้เราได้รับรู้นะครับ
แต่ยังไม่มีคลิปเลยสักแต่คลิปเดียว
ก็นั่นนะสิ
โอ้ยโอ้ยไม่ทันละเย้ ฝนตก
มา
ฝนตก
โอ้ยอย่าบอกอย่าฉีดกล้อง มันจะปิมันจะพังมันมันมัน
มัน มันเพลอ
อย่าม่อนอย่าเล่นอย่างนี้เดี๋ยวกล้องพัง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไอ้เหม็นมา
ม่อนจำไว้นะห้ามฉีดกล้องถ้าฉีดกล้องเมื่อไหร่นี่พี่เอาตายเลย
เย้
อ่าโอเค อ่ารถคันต่อไปตุ๊ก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  อ่าสงกรานต์ของยามค่ำคืนนี้นะครับ
เหยียบ เย
เฮ้ย้ไอ้ไดมอนด์ กล้องมันจะเปียก
เย้
วิกล้องอย่ากล้องมันจะเปียกก็กล้อง
ลอง
ยิงนู่นยิงนู่นอ่าอ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าอ่า ก็ว่ะ
แต่
เราก็จะมาดูนะครับว่าไดมอนด์
ว้าโดนด้วย รับ
หายอยู่
จริงลงมา
ไอ้มอนบอกว่าอย่าฉีกกล้อง
เอาจะกูเหรอ
กล้องมันไม่ได้กันน้ำได้นะครับ
ต้องเดี๋ยวกูเอาวันนี้แบบ โอ้โห โอ้ลำพูระเบิด
น้ำพุระเบิดแล้วครับ
กูดำล็อกอ่ะ
เอ่อก็ตอนนี้ยังไม่มีคนมานะครับ งั้นเราก็ขอจบรายการในเพียงเท่านี้นะครับ
จบรายการ
ก็ถ้าอยากเล่นกับผมนะ
จบรายการ
ก็มาแถวยาโมนะครับสำหรับคนที่อยู่โคราชนะครับลาก่อนสวัสดีครับ
จบรายการ จบรายการ